ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวโพสต์ทวิตเตอร์เรากันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้ท่านผู้ชมได้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะ อ่ะก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาที่ในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช กันแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ในตัวคลิปวิดีโอเนาะท่านผู้ชมนะผมก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์กันได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพอเราได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวเว็บไซต์ผมในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันแบบนี้เนาะสำหรับใครนะผมที่ได้เข้ามากันแล้วนะผมแล้วไม่มีสมาชิกนะผมก็สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันไปได้เลยผมเรากดสมัครกันไปเนาะอ่ะแค่ได้กดเข้ามากันแล้วในหน้าต่างการสมัครเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้ แล้วก็จะมาที่ที่ตรงล่างนี้เพื่อเป็นการยืนยันหรือว่าสำหรับใครที่อยากจะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ก็สามารถที่จะกดตรงด้านนี้กันไปได้นะผมแล้วก็จะเป็นการสมัครกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะหรือว่าสำหรับเผื่อใครนะผมที่ก็มีสมาชิกกันอยู่แล้วนะครับผมก็ให้สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานนะผมในตรงด้านนี้ไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วก็ได้เข้ามากันแล้วที่ในตรงเว็บไซต์ผมหน้าต่างแรกเว็บไซต์อยู่ตรงนี้เลยนะผมให้เราได้กดกลับมากันเนาะ อ่ะแล้วเราก็ได้กดกลับมากันแล้วที่ในตัวเว็บไซต์แล้วผมหรือว่าให้เราได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวเว็บไซต์เนาะหน้าต่างแรกเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยก็ได้มีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้ให้กับเรานะผมได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันไปได้เนาะหรือสำหรับเผื่อใครที่ผมได้ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วแล้วผมไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินอาจจะไม่เพียงพออะไรยังไงในตรงด้านนี้นะผมก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้กันได้ผมที่คำว่าเติมเงิน อ่ะแค่ได้กดมากันแล้วผมในหน้าต่างการเติมเงินนะผมที่หน้าต่างการเติมเงินตรงด้านนี้เขาก็จะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยนะผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามา แล้วก็มาเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วผมแค่ได้กดเข้ามากันแล้วนะผมที่ในส่วนหน้าต่างการเติมเงินเนาะแล้วก็มาเลือกช่องทางในการเติมเงินนะผมห้าช่องทางแบบนี้แล้วพอเลือกกันไปได้เราก็เติมเงินกันไปเพียงแค่นี้ง่ายๆก็ได้เป็นการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วนะผมสำหรับใครเนาะที่ก็มีอ่าอยากจะเติมเงินช่องทางไหนแล้วสะดวกช่องทางอะไรก็เลือกกันไปเติมมากันได้เลยเนาะหรือว่าใครหนุ่มที่มียอดเงินกันอยู่แล้วนะผมหรือว่าเติมเงินไปได้แล้วเนาะก็สามารถที่จะกดกลับมาที่ส่วนหน้าต่างเดิมเว็บไซต์กันได้เลย อ่ะแล้วเราได้กดกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรานะผมทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนจะเลือกหมวดหมู่เราก็เลือกเป็นฟอร์ม ทวิตเตอร์กันไปก่อนนะผมทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการจะทำการกันเนาะก็คือเพิ่มใจของในทวิตเตอร์นะผมก็อันแรกนี้เลยเราก็กดกันไปอ่ะเดี๋ยวเลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่ทีนี้เราก็เลือกบริการนะผมบริการก็ได้เป็นแบบนี้เดี๋ยวผมก็จะขอเลือกเป็นอันแรกนี้เลยแล้วกันก็ให้กดกันไปอ่ะแล้วก็เลือกกันไปได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้เราได้กดกลับมาที่ในตัวของโพสต์ทวิตเตอร์เราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ อ่าได้เรื่องโพสต์ทวิตเตอร์เรากันมาแล้วก็ให้ลิงก์มาวางแล้วก็พอได้วางลิงก์กันได้แบบนี้แล้วก็ให้ใส่จำนวนในการเพิ่มไม่ได้เลยและก็ได้ใส่ทางลิงก์ก็จำนวนได้แบบนี้ทีนี้ให้เราได้กดสั่งซื้อกันไปได้เลยเนาะ อ่าแล้วก็ได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วนะผมในคำสั่งซื้อของเราเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูได้เป็นแบบนี้เลยเนาะและแถมในคำสั่งซื้อของเราเขาก็ยังจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้แล้วก็ยังสามารถที่จะกดคลิกที่ตรงด้านนี้กันไปได้หรือว่าจะกดเข้ามาในประวัติการสั่งซื้อกันก็ได้นะผมเพื่อเข้ามาเช็คดูยอดออเดอร์สถานะเนาะเพื่อสำหรับใครผมที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วผมอยากที่จะเข้ามาเช็คดูยอดออเดอร์สถานะหรือว่าอยากที่จะเข้ามาดูออเดอร์สถานะว่าเป็นยังไงผมก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้กันได้ผมเพื่อเข้ามาเช็คหรือเข้ามาดูกันได้นะผมกับในส่วนสถานะของออเดอร์เนาะ หรือว่าหากมีท่านผู้ชมคนไหนนะผมได้เข้ามาใช้งานหรือว่าเข้ามาติดตามกันอยู่ในตรงเว็บไซต์ในตอนนี้ผมแล้วก็กำลังใช้งานกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงเนาะก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาผมที่หน้าต่างหน้าต่างตรงด้านนี้กันได้ผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะ ก็ย้ำตั้งหน้าต่างหน้าต่างสามรอบเลยผมก็ขออภัยด้วยเนาะอ่ะก็พอเราได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์นะผมแล้วเขาก็จะมีข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะผมให้เราได้กดคลิกเข้าไปเนาะแล้วเขาได้ขึ้นช่องทางการติดต่อแอดมินขึ้นมาแบบนี้ผมสองช่องทางให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกไปแจ้งหรือติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้เนาะเผื่อมีใครที่มีปัญหาและขัดข้องอะไรยังไงในการใช้งานนะผมก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนหน้าต่างตรงนั้นนี้กันได้เลยเนาะนะครับท่านผู้ชมคนไหนที่ได้เข้าไปใช้งานไปแล้วในตัวเว็บไซต์ผมไม่ได้มีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงเลยเดี๋ยวได้ใช้งานไปแล้วแล้วผมเกิดสนใจอยากที่จะลองแนะนำให้เพื่อนและคนรู้จักเขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามดูเนาะก็สามารถที่แนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักกันได้แบบง่ายๆนะผมเทมแค่ได้ได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ผมจะคำว่าแนะนำเพื่อน อ่ะเอ้ยไม่ใช่แนะนำเพื่อนนะผมขอโทษด้วยนะผมหมายถึงว่าเออก็ถูกแล้วนะผมก็ขอโทษด้วยเนาะ อ่ะพอได้เข้ามากันแล้วที่ในการแนะนำเพื่อนนะผมหน้าต่างตัวการแนะนำเพื่อนเขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะผมให้เราได้สามารถที่แนะนำเพื่อนกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะแค่ได้กดเข้ามากันแล้วแล้วผมเราก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงหน้านี้ผมไปส่งให้เพื่อนและก็คนรู้จักของเราเท่านี้ง่ายๆก็ได้เป็นการแนะนำเพื่อนของเราให้เขาเข้าไปใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วนะผมหากใครสนใจที่แนะนำเพื่อนให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์ก็เข้ามาตรงหน้านี้กันได้เนาะเมื่อกี้เนี่ยผมตกใจไม่ใช่แล้วผมผมนึกว่าผมกดเข้าไปในหน้าต่างตรงนี้นะผมก็ขอโทษด้วยเนาะอ่ะไม่ทันได้ดูแล้วผมก็รีบพูดไปกันหน่อยเนาะอ่ะเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลายังไงเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะพูดหรือพลาดอะไรแบบนี้บ่อยๆเดี๋ยวผมพากลับมาดูที่ในส่วนของยอด repost เราดีกว่านะผมว่าตอนนี้เป็นไงบ้างเนาะเนาะเอ้ยไม่ใช่ repost นะผมยอดใจเลยดีกว่านะผมเพิ่มขึ้นหรือยังเนาะ อ่ะลองกลับมาเช็คดูนะผมอ่าแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์ของในตัวโพสต์ทวิตเตอร์เรานะผมเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะก็จากของเดิมเมื่อกี้มีอยู่ที่สี่แล้วผมตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดแล้วแล้วผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นตั้งเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะแล้วก็เหมือนจะมีเป็นการแถมเพิ่มขึ้นมาให้กับเราได้ด้วยแล้วผมก็แถมขึ้นมาตั้งเป็นขนาดนี้เลยเนาะอ่าแล้ววิธีขั้นตอนก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยเผื่อใครที่สนใจอยากจะเข้ามาใช้งานกันหรือว่าอยากจะเข้ามาทำตามอะไรกันแล้วนะผมก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตัวลิงก์เว็บไซต์นะผมเพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำตามผมก็ได้แบบง่ายกันได้ด้วยเนาะอ่ะผมทิ้งลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ให้แล้วหากสนใจก็กดเข้ามากันได้เลยหรือว่าสำหรับเผื่อใครที่ได้เข้าไปใช้งานกันไปแล้วในตัวเว็บไซต์แล้วผมหากว่าเข้ามาใช้งานกันแล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงก็ให้สามารถที่จะแจ้งและติดต่อสอบถามปัญหากับแอดมินกันได้ผมในการติดต่อแอดมินที่ผมได้สอนกันไปได้ผมกับหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะหรือว่าใครที่ได้เข้าไปใช้งานกันอยู่แล้วและอยากที่จะใช้งานเว็บไซต์กันแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องนั่งพิมพ์ค้นหาอะไรอีกนะผมก็ให้สามารถ ที่จะมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของในตัวเว็บไซต์กันได้ผมในเว็บไซต์ก็มีเวอร์ชันแอปพลิเคชันด้วยเนาะอ่ะก็สำหรับวันนี้นะผมผมก็พูดอะไรไปมากแล้วผมหากท่านผู้ชมสนใจอะไรยังไงในเว็บไซต์ก็สามารถที่จะเข้ามาดูกันได้เนาะส่วนในการปั๊มยอดไลค์ของในทวิตเตอร์ผมหากท่านผู้ชมสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานกันได้เนาะวิธีขั้นตอนอะไรการทำก็ไม่ได้ยากนะผมวิธีขั้นตอนก็มีเพียงแค่นี้เนาะอ่ะง่ายๆแค่นี้ด้วยแล้วก็แถมก็ไม่ได้ยากอะไรด้วยนะผมแค่ได้เข้ามาเลือกแล้วก็ทำการสั่งซื้อกันไปแค่นี้เองเนาะอ่ะเผื่อใครที่อยากจะแบบว่าปั๊มยอดไลค์ของในโพสต์ทวิตเตอร์เพื่อให้มีการมองเห็นที่ดีของในโพสต์หรือว่าอยากจะให้ยอดไลค์มันมีดีเอ่อแบบว่าเปิดการมองเห็นที่ดีขึ้นหรือว่าอยากให้มีพื้นฐานในการเอ่อยอดไลค์อะไรต่างๆผมก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานกันได้เนาะผมก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะผมถ้าหากท่านผู้ชมสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานดูเองกันได้นะผมพอสำหรับวันนี้เนาะหากผมพูดอะไรผิดไปหรือพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องแบบนี้อะไรยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะผมหรือว่าถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันแล้วก็เข้าใจและดูจนจบถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมเนาะสำหรับวันนี้ผมไม่มีอะไรมากแล้วผมก็ขอบคุณนะครับ